สัญญาณร้ายจากดาวบอกเหตุจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอเอกสิบลัคนา ช่องพี่หมอจะเน้นใช้การตรวจดวงชะตาเพื่อรู้ถึงกรรมและจุดเด่นในดวงชะตาของตัวเอง รวมถึงช่วงเวลาที่ดีและร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วนำมาวางแผนชีวิตปรับทิศทางในเรื่องการเงินการงานความรักให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ห่างหายการอัปเดตมาพอสมควรนะครับ และครั้งนี้การโคจรครั้งสำคัญนะครับ ส่งผลกับดวงเมืองดวงโลกและชาวลัคนาราศีเกิดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ดาวอังคารจะโคจรย้ายจากราศีธนูนะครับ เข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งถ้าใครติดตามพี่หมอนะครับ จะทราบดีว่าดาวอังคารคือหนึ่งในดาวบาปเคราะห์นะครับ ที่ส่งผลในเรื่องของอุบัติเหตุ เหตุร้ายต่างๆนะครับ เลือดตกยางออก รวมถึงของมีคมทุกชนิดนะครับ กำลังจะโคจรย้ายราศีนะครับ จึงมักจะบอกเหตุเรื่องร้ายนะครับ แต่จุดสำคัญกว่านั้นนะครับ นั่นคือการย้ายของดาวอังคารในครั้งนี้นะครับ จะปะทะกับดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ที่ราศีมังกรมานานพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งทำให้ในราศีมังกรนะครับ มีดาวบาปเคราะห์ใหญ่รวมกันถึงสองดวงนะครับ โดยอำนาจของดาวเสาร์อย่างที่พี่หมอเคยบอกไปนะครับ เป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์นะครับ ส่งผลให้โทษอย่างช้าๆและเป็นเวลานานนะครับ ตามรอบการโคจรของดาวเสาร์คือ สองปีครึ่งนะครับ จะโคจรย้ายต่อหนึ่งราศี เพราะฉะนั้นการรวมตัวในครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ดวงเมืองกำลังเข้าสู่จุดแตกหัก เพราะดาวรวมตัวกันในภพที่สิบนะครับ ส่งผลต่อดวงเมืองอย่างเต็มที่เลยนะครับ ทำให้ช่วงหลังปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ สถานการณ์ต่างๆกำลังเดินเข้าสู่ทางตันนะครับ หาทางออกร่วมกันยากขึ้น และท้ายที่สุดจะเกิดการแตกหักกันนะครับ ในลักษณะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับ ทุกคนรอติดตามดูกันต่อไปนะครับ ส่วนดวงชะตาโลกนะครับ ลัคนาสถิตราศีเมษเช่นกันนะครับ และดาวอังคารตามตำนานชาติเวรแล้วนะครับ ท่านคือเทพแห่งสงครามนะครับ รวมตัวกับดาวเสาร์นะครับ ประธานฝ่ายดาวร้ายด้วยแล้ว น่าเป็นห่วงนะครับ หลังจากช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ กำลังเข้าสู่จุดตึงเครียดจากปัญหาการเข้ายึดครองยูเครนของรัสเซียนะครับ และพี่ใหญ่อย่างสหรัฐนะครับ ประกาศกร้าวว่าไม่ยอมแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าสถานการณ์บานปลายนะครับ อยู่ในช่วงดาวบอกเหตุในระยะ สี่สิบห้า วันนะครับ อาจทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีที่รับผลกระทบโดยตรงนะครับ คือชาวลัคนาราศีเมษ มังกร กันย์ พฤษภ พิจิก และมีนนะครับ ต้องระวังเรื่องการขัดแย้งจากคนใกล้ตัวรอบข้างนะครับ บริวารที่มีความสัมพันธ์กับตัวเรานะครับ เช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ ลูกๆ หรือเพื่อนฝูงนะครับ รวมถึงเพื่อนร่วมงานนะครับ หัวหน้าลูกน้องสามีภรรยานะครับ ให้ระวังการกระทบกระทั่งกันนะครับ เพราะเหตุจะรุนแรงบานปลายได้ง่ายมากนะครับ ในระยะ สี่สิบห้า วันหลังจากปลายเดือนกุมภานี้เป็นต้นไปนะครับ และต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุของมีคม ทำให้เลือดตกยางออกได้ง่ายนะครับ สิ่งสำคัญนะครับคือการใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ให้ใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อน เพราะช่วงดาวปะทะกันแบบนี้นะครับ หลายๆอย่างจะทำให้ตัดสินใจเร็วนะครับ เกิดภาวะเครียดและอารมณ์รุนแรงได้ง่ายนะครับ พี่หมอแนะนำให้สวดมนต์ทำบุญบ่อยๆนะครับ จะช่วยลดอานุภาพแห่งดาวบอกเหตุรุนแรงแบบนี้ได้บางส่วนนะครับ และเหตุต่างๆที่พี่หมอบอกไปนะครับ จะเกิดขึ้นรุนแรงมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตากำเนิดของแต่ละคนด้วยนะครับ รับผลกระทบไม่เท่ากันนะครับ บางดวงชะตาพื้นดวงชะตาดีมีดาวคุ้มที่ดีนะครับ ก็ไม่กระทบเลยนะครับ หรือบางดวงชะตาเปราะบางอยู่แล้วนะครับ ดาวโคจรเข้ามาแรงๆแบบนี้ จะต้องระวังมากๆด้วยนะครับให้ทุกคนเช็คดวงชะตาของตัวเองเอาไว้นะครับ เพื่อเข้าใจดวงชะตาตัวเองก่อนนะครับ แล้ววางแผนล่วงหน้าก่อนดาวโคจรมาถึงนะครับ จะเป็นทางแก้ไขที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เช็คดวงชะตากับพี่หมอก็ติดต่อตามช่องทางที่พี่หมอปักหมุดไว้นะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทนะครับ หมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญรักษาศีลนะครับ จะลดเหตุเลวร้ายได้ในบางส่วนนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดือนมีนาคมนะครับ พระราหูย้ายราศีนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดาวใหญ่ดวงนี้นะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาพี่หมออัปเดตคลิปดาวโคจรย้ายราศีนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีนะครับ